ตีความราชกิจจานุเบกษาเปิดประเทศ Test and Go กักตัว1คืน Return ก็คือข้อมูลเดิมที่เราเคยรู้นะครับ ก็คือ Test and Go เดือนมีนาคมนะครับกักตัว1คืนแล้วก็ตรวจ RT-PCR แล้วก็โรงแรมเขาจะต้องในนี้บอกอะโรงแรมจะต้องให้ชุดตรวจ ATK กับเรามาด้วยเพื่อที่เราจะต้องตรวจเองในวันที่5มีแค่นี้ยาวยืดมากก็คือจริงๆจุดประสงค์เขาคือเพื่อที่จะต่อฉุกเฉินไปอีกเท่านั้นเองไม่ได้มีอะไรเลย ครับตรงนี้ก็คือเดี๋ยวลงลิงก์ของราชกิจจานุเบกษาอันนี้ไว้ที่ใต้วิดีโอนะครับคือยาวยืดมากนะครับแต่ว่าเขาจะพูดถึง Sandbox ด้วยซึ่งเราไม่พูดถึงนะเราจะพูดถึงแค่ Test and Go อย่างเดียว ก็คือสรุปว่าใครที่รู้ของเดิมอยู่แล้วนะครับที่เขาประกาศจากการประชุมวันที่23กุมภาพันธ์เนี่ยก็ปิดเลยก็ได้เพราะว่าไม่ได้มีอะไรใหม่แต่ถ้าเกิดใครยังอยากฟังต่อก็ฟังนะครับ8หน้าเนี่ยข้ามมาที่หน้า3เลยนะครับข้างบนเป็นการไล่ยาวอ้างอิงนู่นนั่นนี่เต็มไปหมดเลย นะครับเราคงไม่ได้ไปไล่ดูนะเพราะว่ามันอะไรไม่รู้เยอะแยะ ตรงข้อ2นะครับให้รับการลงทะเบียนเข้าราชอาณาจักรของผู้เดินทางเข้ามาในราชอาณาจักรประเภท1คือ Test and Go และประเภท2คือ Sandbox ของข้อ1ของศูนย์คำสั่งของสบคละกันที่ 24/2564 ก็คือคำสั่งตอนปลายปีที่แล้วเอาเป็นว่าที่เหลือของย่อหน้านี้ไม่ได้เกี่ยวเพราะว่าพูดถึงแต่ Sandbox แต่แค่ยังงงว่ายังจะมี Sandbox อยู่อีกเพื่ออะไรเพราะว่าเขาบอกว่าของประเภท2คือ Sandbox เนี่ยให้รับการลงทะเบียนแค่พื้นที่นำร่องท่องเที่ยวกระบี่ภูเก็ตพังงาสุราษฎร์ธานีเต่าพังงานสมุยอะไรพวกเนี้ยชลบุรีตราดอะไรพวกเนี้ย ยังจะมีอีกเพื่ออะไรเพราะว่า อย่าเผลอไปเลือก Sandbox นะครับเพราะว่ามันคือ7คืนนะ Test and Go เหลือแค่1คืนแล้วนะ ฉะนั้นไม่ได้มีความหมายใดๆแต่ก็ยังคงไว้นะ ไม่รู้เหมือนกันเอาไว้ต้มคนไม่รู้เรื่องหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ เพราะว่า Test and Go เนี่ยเขาก็ให้เข้าได้ทุกประเทศไม่ได้มากีดกันว่าประเทศนี้เข้าได้แต่ Sandbox อะไรอย่างเงี้ยได้ทุกประเทศวงเล็บที่ฉีดวัคซีนแล้วแต่ Sandbox ก็ต้องฉีดเหมือนกันนะ แล้วก็ต้องอยู่ตั้ง7คืนนะ Test and Go เหลือแค่1คืนแล้วนะก็เลยไม่รู้ว่ายังจะตั้งไว้อีกเพื่ออะไร ครับข้อ2นอกเรื่องไปนิดนึงมาที่ข้อ3นะครับเกี่ยวกับ Test and Go แล้วให้ปรับมาตรการป้องกันโรคสำหรับผู้เข้ามาในราชอาณาจักรประเภท1ก็คือ Test and Go ของข้อ1คำสั่งสบคที่ปลายปีที่แล้ว โดยให้มีหลักฐานที่ใช้ในการเข้าราชอาณาจักรและให้ดำเนินการตามมาตรการป้องกันโรคเมื่อเดินทางมาถึงภายใต้หลักเกณฑ์เงื่อนไขดังนี้ข้อ 3.1 ให้มีหลักฐานชำระค่าที่พักหรือสถานที่กักกันที่ราชการกำหนดในวันแรก และหลักฐานการตรวจเชื้อ RT-PCR จำนวน1ครั้งรวมถึงค่าชุดตรวจและน้ำยาที่เกี่ยวข้องกับการวินิจฉัยโรคโควิด -19 แบบตรวจหาแอนติเจนด้วยตนเองก็คือ Antigen Test Kit ATK ก็คือโรงแรมน่าจะต้องเนี่ยมันรวมบอกว่ารวมไงรวมค่าชุดตรวจฉะนั้นโรงแรมน่าจะต้องเป็นคนให้อันนี้กับเราถ้าโรงแรมบอกว่าให้ซื้อเนี่ยแสดงว่าไม่ใช่ไงก็ในนี้เขาบอกว่าต้องรวมค่าชุดตรวจด้วยไงแสดงว่าโรงแรมต้องให้ ทั้งนี้ต้องเป็นโรงแรมหรือสถานที่พักที่ราชการกำหนดที่มีโรงพยาบาลคู่ปฏิบัติการตามหลักเกณฑ์ที่ราชการกำหนดก็คือหมายถึงชา Extra Plus เพราะว่า Extra Plus นี่ก็คือต้องเป็นคู่สัญญากับโรงพยาบาลฉะนั้นไม่ใช่ว่าโรงแรมอะไรก็ได้อ๋อแล้วก็โรงแรม AQ ด้วยโรงแรมกักตัว Alternative Quarantine นะครับได้แค่2อย่างนี้นะชา Extra Plus กับ AQ เท่านั้นนะโรงแรมธรรมดาโรงแรมชา Plus เฉยๆไม่ได้ ก็มีแค่นี้แหละจบแล้ว <laughs> ที่เหลือก็คือ ไล่ยาวประโยคเยินเยอะที่ไม่จำเป็นนะครับแล้วก็พูดถึงเรื่องของคนที่เข้ามาหน้าช่องทางเข้าออกระหว่างประเทศทางน้ำอะไรอย่างเงี้ย ข้อ 3.2 กรณีเดินทางเข้ามาในราชอาณาจักรณช่องทางเข้าออกระหว่างประเทศทางอากาศให้คัดกรองอาการทางเดินหายใจและวัดไข้ผู้เดินทางและยื่นเอกสารต่อหน้าเจ้าพนักงาน หรือพนักงานควบคุมโรคติดต่อภายใต้หลักเกณฑ์และเงื่อนไขดังนี้ เอาเป็นว่าตรงนี้ไม่ได้ขออ่านหมดนะครับเพราะว่าลางๆว่านี่คือการยกข้อความเก่าตั้งแต่สมัยเพิ่งเปิดใหม่ๆอ่ะ ไอการวัดไข้วัดอะไรตอนเข้าราชอาณาจักรเนี่ยเหมือนกันเดะแล้วก็ดูแล้วไม่ได้มีเนื้อหาที่สำคัญใดๆเอาแค่บางส่วนกรณีเข้าราชอาณาจักรโดยสายการบินที่มีที่บินตรงมายังท่าอากาศยานนานาชาติให้คัดกรองอาการทางเดินหายใจวัดไข้และยื่นเอกสารต่อหน้าเจ้าหน้าที่ รวมถึงพิธีการตรวจคนเข้าเมืองณช่องทางเข้าออกระหว่างประเทศก่อนเข้าราชอาณาจักร คือเที่ยวบินตรงอย่างที่เราเคยพูดถึงกันว่า จะบินเข้าไทยจะกักตัวที่ไหนก็คือต้องเป็นเที่ยวบินตรงคือต่อเครื่องในต่างประเทศได้แล้วก็บินตรงเข้าจังหวัดนั้นเลยฉะนั้นใครหวังจะไปกักตัวจังหวัด ที่ไม่ใช่กรุงเทพกับภูเก็ตเนี่ย คือถ้ามันมีเที่ยวบินมันก็ได้ไงแต่บังเอิญส่วนใหญ่มันไม่มีมันต้องเป็นแบบว่าจากประเทศใกล้ๆอาจจะมีบ้าง ที่บินตรงเข้าจังหวัดอื่นที่ไม่ใช่กรุงเทพกับภูเก็ต แล้วก็จะประจานข้อ2เล็กนะครับเมื่อกี้ข้อ1เล็กก็คือเที่ยวบินตรงใช่ไหมข้อ2เล็กเนี่ย ซึ่งอยู่ภายใต้ข้อ3ใหญ่ข้อ 3.2 เนี่ยนะเมื่อกี้1ไปแล้ว1ย่อยไปแล้วข้อ2ย่อยเนี่ยนะกรณีที่ไม่มีเที่ยวบินตรงเราก็นึกว่าจะเปลี่ยนเกณฑ์เงื่อนไขไปแล้วว่าเมื่อกี้บอกต้องบินตรงไงต่อเครื่องนอกประเทศแล้วก็บินตรงเข้ามาใช่ไหมอันนี้นึกว่า สายการบินที่ไม่มีเที่ยวบินตรงคือนึกว่าจะให้แล้ว คือไม่เชิงก็คือ วัดไข้ยื่นเอกสารคัดกรองอะไรตั้งแต่ทางเข้าประเทศจุดแรกแล้วก็ข้อขอไข่นี่คือเหมือนกันเดะเลย ก็คือวัดไข้ ยื่นเอกสาร ช่องทางเข้าออกประเทศปลายทางเอ้า ข้อความเดียวกันไม่รู้ตรงนี้มาแปะทำไม แล้วก็คือก่อนมาใช่ไหมแล้วก็ตอนเข้าไอ้คัดกรองวัดไข้ ยื่นเอกสารอะไรเนี่ยหลังเข้า ให้เดินทางข้อ 3.4 ให้เดินทางไปยังโรงแรมหรือสถานที่พัก สถานที่ที่ผู้เดินทางเข้ารับการกักกันตามที่ราชการกำหนด แล้วแต่กรณีเพื่อทำการตรวจเชื้อโควิด -19 โดยวิธี RT-PCR จำนวน1ครั้ง คือหมายถึงว่าเราไม่สามารถเดินทางไปเองได้นะครับพอลงเครื่องปุ๊บก็คือจะมีรถของโรงแรมเขามารับ แล้วก็พาไปตรวจที่โรงพยาบาลคู่ปฏิบัติการของโรงแรม ก็คือดูที่หัวใบจองของโรงแรมของเราว่าเป็นชื่อโรงพยาบาลอะไรก็คืออันนั้นแหละ แล้วก็ถ้าเกิดกรณีตรวจเจอเป็นบวกขึ้นมา แล้วโรงพยาบาลไหนจะเป็นคนตัดสินชะตากรรมก็โรงพยาบาลนั้นแหละ ก็คือพอรถมารับแล้วก็คือโดยส่วนใหญ่นะเขาก็จะพาไปที่โรงพยาบาลเลยเพื่อที่ไปตรวจเสร็จแล้วก็ค่อยกลับมานั่งรอนะครับไม่ใช่ว่าจะมีพยาบาลหรือใครที่มารอตรวจในโรงแรมไม่ใช่ก็คือพาไปตรวจที่โรงพยาบาลแล้วก็ค่อยมารอที่ห้อง อ๋อแล้วก็ตรงนี้ที่คนสงสัยว่าทำไมจึงไปกักที่พัทยาได้เพราะว่าเนี่ยมีรถมารับแล้วก็เดินทางภายในระยะเวลาไม่เกิน5ชั่วโมง โดยในระหว่างที่รอผลการตรวจหาเชื้อโควิด -19 ห้ามเดินทางออกนอกโรงแรมหรือสถานที่พัก ก็ต้องรออยู่ในห้องจนกว่าผลจะออกนะครับ ถ้าผลออกแล้วว่าเป็นลบก็ออกนอกห้องได้เลย หรือจะอยู่ต่อจนครบเวลาที่จองมาก็ได้แต่ถ้าเกิดผลเป็นบวกขึ้นมา ก็ในนี้จำได้ว่ามีบอกนะ กรณีเข้ามาในราชอาณาจักรที่ยังอายุไม่ครบ6ปีบริบูรณ์คือเด็กอายุไม่เกิน6ขวบคือ 0-5 ขวบและก็มาพร้อมกับผู้ปกครองหรือผู้ดูแลให้ทำการตรวจโควิด -19 ด้วยวิธีตรวจโดยน้ำลายก็ได้ ใช้คำว่าก็ได้หมายความว่าเขาจะตรวจโดยไม่น้ำลายก็ได้งั้นเหรอทำไมไม่บอกว่าต้องล่ะทำไมไม่บอกว่าต้องตรวจทางน้ำลายล่ะถ้าอายุ 0-5 ขวบ กรณีผลตรวจเชื้อโควิด -19 RT-PCR ในครั้งแรกยืนยันว่าไม่มีเชื้อให้เดินทางในราชอาณาจักรได้ โดยให้ปฏิบัติตามมาตรการสาธารณสุขที่ทางราชการกำหนดอย่างเคร่งครัดตลอดเวลายังจะมีอีกยังจะมีอีก เมื่อไหร่จะเสรี และให้โรงพยาบาลคู่ปฏิบัติการของโรงแรมหรือสถานที่พัก โรงพยาบาลคู่ปฏิบัติการหรือสถานที่พักหมายถึงให้โรงพยาบาลหรือตัวโรงแรมให้มอบชุดตรวจ และน้ำยาที่เกี่ยวข้องกับการตรวจเชื้อ แบบตรวจแอนติเจนด้วยตนเอง Antigen Test Kit หรือ ATK ให้กับผู้เดินทางสำหรับตรวจหาเชื้อด้วยตนเองจำนวน1ครั้งในวันที่ 5-6 ของระยะเวลาที่พำนัก เพื่อยืนยันว่าผู้เดินทางไม่มีเชื้อโควิด -19 และให้ผู้เดินทางรายงานและบันทึกผลตรวจด้วยตนเองระหว่างอยู่ในราชอาณาจักรบนแอปพลิเคชันหรือระบบที่ราชการกำหนด ก็น่าจะเป็นหมอพร้อม อันนั้นคือเป็นลบนะครับแล้วเป็นบวกล่ะกรณีตรวจเชื้อโควิด -19 ในครั้งแรกก็คือที่ไปตรวจ RT-PCR ตรวจมีเชื้อโควิด -19 ก็คือตรวจเป็นบวกให้โรงพยาบาล พิจารณาดำเนินการดูแลรักษาพยาบาลตามแนวทางที่สาธารณสุขกำหนด จริงๆอยากจะรู้เหลือเกินสาธารณสุขนี้กำหนดอะไรไม่ค่อยได้เปิดเผยอะไรมาก หรือประสานส่งต่อไปยังสถานพยาบาลหรือสถานที่ที่กระทรวงสาธารณสุขหรือราชการกำหนดก็คงจะหมายถึง Hospital นั่นแหละ โดยให้ผู้เดินทางเป็นผู้รับผิดชอบค่าใช้จ่ายในการตรวจหรือรักษาพยาบาลทั้งหมด หรือเป็นไปตามข้อตกลงเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายระหว่างโรงแรมกับสถานหรือสถานที่พักกับผู้เดินทางอันเนี้ยคืออะไรตกลงได้ด้วยเหรอคุยกันได้ด้วยเหรอเนี่ยหรือเป็นไปตามข้อตกลงเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายระหว่างโรงแรมกับสถานที่พักกับผู้เดินทางหรือเป็นไปตามสิทธิ์ในการตรวจหรือรักษาพยาบาลตามที่กฎหมายบัญญัติ ข้อ4เนี่ยเกี่ยวกับ Sandbox ทั้งหมดเลยก็คือราชอาณาจักรประเภท2นะครับฉะนั้นเราข้ามมาเราไม่พูดถึงมาข้อ5เกี่ยวกับเรื่องของประกันปรับมาตรการป้องกันโรคของผู้เข้ามาในราชอาณาจักรประเภท1แล้วก็อะไรเยอะแยะอันนี้กระโดดข้ามมาในเฉพาะส่วนของกรมธรรม์ที่ครอบคลุมในการดูแลรักษาพยาบาล เป็นไม่น้อยกว่า 20,000 ดอลลาร์สหรัฐ เว้นแต่กรณีผู้เดินทางที่มีสัญชาติไทยหรือไม่มีสัญชาติไทยแต่มีสิทธิการรักษาพยาบาลตามที่กฎหมายบัญญัติไม่ต้องมีกรมธรรม์ประกันภัยดังกล่าว 20,000 ดอลลาร์สหรัฐก็คือวงเงินคุ้มครองไม่ใช่ราคานะครับ ก็คือ confirm ว่าต่างชาติวงเงินประกันก็คือลดเหลือแค่ไม่น้อยกว่า 20,000 US ดอลลาร์ได้ ซึ่งในนี้ไม่ได้บังคับว่าจะต้องเป็นของไทยแต่อย่างใดก็แค่บอกว่าให้มีหลักฐานหรือเอกสารในส่วนของกรมธรรม์ประกันภัยไม่ได้บอกว่าต้องเป็นของไทย แล้วข้อ 6 ก็คือเป็นข้อที่บอกว่าให้มีการติดตามกำกับดูแลให้ผู้เดินทางซึ่งต้องปฏิบัติตามมาตรการในข้อ 3 ก็คือ Test and Go ข้อ 4 คือ Sandbox ยังคงต้องปฏิบัติมาตรการป้องกันโรคอื่นๆตามคำสั่งที่ได้ประกาศไว้ก่อนหน้าอย่างเคร่งครัดแล้วก็มันคืออะไรล่ะต้องไปย้อนดูด้วยเหรอและให้โรงแรมและสถานที่พัก หรือสถานที่ที่ผู้เดินทางกักกันตามราชการกำหนด ดำเนินการกำกับติดตามตรวจสอบการเข้าพักหรือการเข้าออกของผู้เดินทาง ก็คือมอบหมายให้โรงแรมยังคงติดตามเราอยู่ซึ่งในทางปฏิบัติคงไม่ได้ตามอะไรมากหรอกแต่แค่ว่า นะก็คือยังคงรอบคอบโดยไม่จำเป็นไม่เลิก ก็อย่างที่บอกนะครับเป็นราชกิจจาที่หลวมเพราะว่าก่อนนี้มีพูดถึง7มีนาไว้ใช่ไหมเริ่มลงทะเบียน1มีนาแล้วก็เข้าไทยได้จริงกับมาตรการกักตัวแค่1คืนเนี่ยวันที่7มีนาแต่ในนี้ไม่มีพูดถึง7มีนาเลยนะ เพื่อนๆก็มาหาดูในนี้ละกัน แค่มีบอกว่าทางนี้ตั้งแต่วันที่1มีนาคมเป็นต้นไป ก็แค่บอกว่าเริ่มใช้1มีนาแต่ว่าในสไลด์ของสบคมีพูดถึงอยู่ นะครับว่าเข้าได้จริง7มีนาแต่ตรงนี้บอกว่าเริ่มใช้มาตรการนี้1มีนาเอาเป็นว่าเราก็เอาเหมือนเดิมไปว่าเริ่มลงทะเบียน1มีนานะแล้วก็เข้าไทยได้จริง7มีนา คือตัวราชกิจจานุเบกษาเนี่ยมันเป็นอะไรที่ต้องเป็นทางการ แล้วก็คนที่เขาปฏิบัติงานเนี่ยเขาก็จะต้องยึดอันนี้เป็นตัวอย่าง แต่ว่าพอคนปฏิบัติงานมาอ่านโอ้โหมันอะไรมันเยอะแยะ แล้วก็คำศัพท์เข้าใจยาก คือควรจะทั้งให้ดูง่ายแล้วก็ให้ครอบคลุม แต่นี่ก็ไม่ครอบคลุมเพราะ7มีนาที่บอกเมื่อกี้ก็ไม่ได้ใส่ไว้ในนี้เลย แล้วก็ตกลงต้องขอใหม่ไหมก็ไม่ได้บอกอีกนะครับ ครับตอนนี้เพื่อนๆฟังแล้วคิดเห็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับ ขอบคุณที่รับฟังนะครับ